ร้าวลึก เฉลิม อยู่บำรุงประกาศกร้าว ตัดขาดทักษิณ หลังจากนี้ไม่มีอะไรต้องพูด ร้าวลึก เฉลิม อยู่บำรุงประกาศกร้าวตัดขาดทักษิณ โวยพูดอะไรระวังไว้บ้าง หลังจากนี้ไม่มีอะไรต้องพูด มันสายเกินไปแล้ว วันที่ สี่ ตุลาคม ทางเนชั่นออนไลน์ ได้รายงานว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่ากรณีมีรายงานข่าวระบุว่า นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายก พูดแบบใหญ่โตว่าตนเป็นคนกวนโอ๊ยทั้งพ่อทั้งลูก เลยไม่ให้ตำแหน่งว่า นายทักษิณ คุณเข้าใจผิด ผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณ ผมมีความสุข พูดอะไรระมัดระวังบ้าง คุณใหญ่โตได้ในพรรคของคุณ คุณไล่ผมออกสิ นึกถึงแก้คดีแปดคดีให้คุณ แล้วผมคิดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัย แล้วเวลาใช้คำพูดถึงผม อย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้า มันไม่สุภาพ และผมก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน ผมจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิต ที่พูดมาทั้งหมดถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต ที่ผ่านมาผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวนายทักษิณ ผมสนิทเพียงนายทักษิณและคุณหญิงพจมานดามาพงษ์เท่านั้น แต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก มันสายเกินไปแล้ว